อ่าครับ หลังจากเรา ออกแบบกันเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็มาดูของจริงกันบ้าง ก็นี่เป็นแปลงผักที่ผมออกแบบนะครับ อ่ะ เริ่มต้นก่อนนะครับ เริ่มต้นก็อย่างที่ออกแบบครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า เราใช้สปริงเกอร์รุ่นไหนนะครับ แล้วมันจะมีสเปคบอกนะครับว่า แต่ละตัว มันใช้น้ำเท่าไหร่ แล้วก็ ใช้วิธีคำนวณนะครับว่าเราใช้ทั้งหมดกี่หัว อย่างของผมอ่ะที่ผมออกแบบมันมี สี่สิบเอ็ด หัวใช่ไหมครับ เราก็จะได้ปริมาณน้ำออกมา สี่สิบเอ็ด หัวทั้งหมดนะครับ สี่สิบเอ็ด หัว จากนั้นเราก็มาเลือก เลือกปั๊มนะครับ เลือกปั๊มเพื่อแบ่งโซนนะครับ อันนี้ผมไม่แบ่งโซน ผมเปิดพร้อมกันทีเดียว พร้อมกันทีเดียวออกทั้งหมดนะครับ แต่ผมก็ทำเผื่อไว้ ก็คือแบ่งโซน โซนนี้โซนที่หนึ่ง อีกโซนหนึ่งก็คือโซนที่สองนะครับ ตัวนี้ก็คือท่อเมนของผมนะครับ สองนิ้ว แล้วตัวนี้ก็เป็นท่อ นิ้วนะครับ ที่ผมออกแบบมันเป็นนิ้วสองใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าผมมีท่อนิ้วอยู่แล้ว ผมก็เลยใช้ท่อนิ้วทั้งหมด ส่วนท่อ พี อี นะครับ ท่อ พี อี อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า อย่างถ้าห้าหัวเนี่ยมันเก้าลิตร เก้าร้อยลิตรต่อ ต่อชั่วโมงครับ มันสามารถใช้ท่อ สิบหก มิลได้ แต่ ไอตัวยาวสุดอะ ตัวยาวสุดแถวยาวสุดอะไม่มีเจ็ดหัวมันเกิน เราก็เลยใช้ท่อ ยี่สิบ มิลนะครับ ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเป็นม้วนร้อยเมตร ต่อมามาดูปั๊มก่อนนะฮะ เนี่ยปั๊มที่ผมเปลี่ยนจากมิตซูไปเป็นลัคกี้โปนะครับ หนึ่งแรงเหมือนกัน ท่อเข้าออกก็เท่าไหร่เนี่ย นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำของผมนะครับ บ่อน้ำ
ยอมเหรอ
ชุดนี้ก็เป็นชุดปุ๋ยนะครับ
我
อย่างที่ผมบอกนะว่า ถ้า มันลึกเกินสี่เมตรมันจะดูดไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ประหารชีวิตดาบบัวเรียบร้อย บัวดาบบัวยิงฟันละ
อ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็มาลองดูนะครับ ลองเปิดดู ระบบไฟฟ้าก็ใช้ง่ายๆครับ เบรกเกอร์ สิบห้า แอมป์ เนี่ยครับดูที่แรงดัน มันก็จะประมาณที่สิบห้าบาร์นะครับที่ผมออกแบบเปิดไว้ทั้งหมดนะครับ
มาดูมาดูมาดูไอ้เบียมมาดูมาดูไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้พี่กำลังฟัน ไอ้พี่กำลังฟันแล้ว
ก็เนี่ยครับ เปิดทั้งหมด สี่สิบเอ็ด หัวนะครับ ก็ตรงตามที่ออกแบบนะครับ แรงดันใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า บาร์นะครับ ข้อเสียของไอ้พวกสเปรเยอร์นะครับ มัน มันเป็นฝอยละอองนะครับ มันจะกระจายออกไป เวลาลมพัดอะไรเนี่ย มันจะปลิวออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ
โป๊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 ก็ถ่ายใส่ลุงคุณ
นี่ครับทั้งหมด สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด หัว ก็จะเห็นว่าเสียเวลาคำนวณสักหน่อยครับ แล้วก็ นั่งวาดแปลนอะไรดีๆ เราก็สามารถจัดการน้ำของเราได้นะครับ อย่างที่ผมใช้จ่ายสองแปลงแบบเนี้ย ก็คือเวลา ผมเก็บแปลงสองแปลงนี้ ผมไม่ใช้ผมก็ปิดไว้ฮะ เพราะว่าหัวสปริงเกอร์รุ่นนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าแปลงนี้ผมเก็บแปลงนี้ผมไม่ใช้ ผมก็เปลี่ยนมาเป็นหัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ได้ ตอนนี้ไม่ค่อยเข้าได้มา ไม่ค่อยได้เข้ามาครับ เลยรกหญ้าไปนิดนึง ก็มาดูแรงดันอีกครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สิบห้าบาร์ ตัวนี้เป็นแท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำนี้ก็มันก็แตกแล้วนะครับ แต่ผมใช้ ไฟเบอร์กลาสมาซ่อมใหม่นะฮะ อย่างที่บอกว่าแหล่งน้ำมันสำคัญนะครับ ผมโชคดีที่น้ำบ่อ ผมใช้ตอนเช้า แต่ตอนเย็นอ่ะ มันไหลออกมาทันนะ มันก็เลยมีใช้ตลอด เอามาดูระบบดูดปุ๋ย มันก็จะต่อเข้า ต่อเข้าอันหน้าปั๊มนะครับ ก็ใช้เป็นสองถังนะฮะ เวลาจะใช้ก็ เปิดวาล์วนะ มันก็จะดูดไปนะครับ เห็นว่าเริ่มดูดลงละ หรือว่าใครกลัว กลัวหมดก็เปิดนะครับ เพราะว่าสายจุลินทรีย์เนี่ย คือมันไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะ ใช้ปริมาณปุ๋ยเท่าไหร่ มันไม่ฟิกเท่าไหร่นะครับ สายจุลินทรีย์ แต่ถ้าเป็นเคมีเนี่ย เราก็สามารถคำนวณได้นะครับว่า จะดูดเท่าไหร่ จะเปิดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ทีหลังครับว่าคำนวณ ตรงนี้ยังไง อ่ะ โอเคนะครับ ก็พอเป็นไกด์ไลน์สำหรับ ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเริ่มออกแบบ ก็ลองทำความรู้จักกับหัวสปริงเกอร์กันก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้รุ่นไหน ลองซื้อมาสักหัวสองหัวก่อนนะครับ แล้วมาลองเปิดดู อาจจะใช้น้ำประปาอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราเอ้ยถูกใจแล้วเราใช้หัวนี้ โอเค แล้วเราค่อยมา คำนวณทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับวิดีโอตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่ห้านะครับ ใคร ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือเข้าไปทักที่ Facebook ก็ได้นะครับ ยินถ้าผมว่างผมก็ยินดีเสมอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ ส่วนวิดีโอต่อไปก็จะเป็นเทคนิคงานช่างนะครับ งานช่างงานติดตั้งอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ